มาเบิงนะคะที่สวนสัตว์อุบลราชธานีกันแน่นะคะ ตอนนี้อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมมาซอยกันตั้งชื่อให้กับลูกฮิปโปโปเตมัสแคระนะคะ ซึ่งที่สวนสัตว์อุบลราชธานีค่ะ เพื่อได้เปิดโตต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ นั่นก็คือฮิปโปโปเตมัสแคระนะคะ เพื่อที่จะเป็นการส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวที่จังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองค่ะ โดยนายอรรถพรศรีเหรันนะคะผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์เพิ่นก็ได้พาบักแตงโมนะคะ เปิดโตต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะฮิปโปโปเตมัสแคระนะคะที่สวนสัตว์อุบลราชธานีอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนางธนพรพูนเพิ่มค่ะผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สาขาอุบลราชธานี นายมงคลจุลทัศน์ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี หัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชน นักเรียนนักศึกษาและกะประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมกะเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยว ได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของสวนสัตว์อุบลราชธานี และก็เป็นการกระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจให้ประชาชนนะคะ นักเรียนนักศึกษา เข้ามาเที่ยวมาชมได้หลายขึ้น และก็เป็นการสร้างความพึงพอใจทั้งความบันเทิง และก็เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ของสวนสัตว์นะคะ และก็เรียนรู้เรื่องต่างๆนำที่สำคัญก็เป็นการส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวในจังหวัดอุบลราชธานีนำนะคะ โดยนอกจากนี้แล้วก็ยังเปิดโอกาสให้ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมในมื้อนี้นะคะ ได้ร่วมกันตั้งชื่อลูกฮิปโปโปเตมัสแคระนะคะ โดยมีการตั้งชื่อหลายคนก็มีการตั้งมาเป็นตาหักอยู่นะคะ อย่างเช่น
ครับ
น้องไข่ต้มนะคะ บางคนมันก็บอกว่าซื้อข้าวหมานซะนะคะ
อืม โอ้โฮ
อีกผู้นึงเพิ่นบอกว่าหมูหยองว่าซั่นนะคะก็มีหลายสื่อนะคะคุณผู้ชมคะก็มีการโหวตกัน
อืมเป็นตาแซ่บนะครับ ครับ
ซึ่งทางสวนสัตว์อุบลราชธานีเพิ่นก็จะได้นำสื่อที่ถูกเสนอนี่แหละค่ะ
ครับ
ไปโหวตทางโซเชียลนะคะของสวนสัตว์ เพื่อที่จะต้องการหาสื่อที่มีบุคคลโหวตหลายที่สุด แล้วก็มาตั้งชื่อลูกฮิปโปโปเตมัสแคระต่อไปนั่นเองนะคะ
อืม
ซึ่งทางผู้อำนวยการสวนสัตว์นะคะ อุบลราชธานีค่ะ เพิ่นบอกว่าการเกิดใหม่ของสัตว์นะคะ มักจะสร้างความตื่นเต้นอยากหูอยากเห็นของคนเป็นจำนวนมาก และก็จะเฮ็ดให้ประชาชนเดินทางมาเที่ยวที่สวนสัตว์อุบลราชธานีหลายขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งผู้สื่อข่าวก็ได้ไป สัมภาษณ์ทางผอ.องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะท่านผอ.อรรถพรศรีเหรันไปฟังเสียงเพิ่นค่ะ
คือ การเกิดใหม่ของลูกสัตว์เนี่ยมักจะสร้างภาพความตื่นเต้นความอยากเห็นของประชาชน ดังนั้นเมื่อมีข่าวสารเผยแพร่ออกไปเนี่ยการเกิดใหม่ของลูกสัตว์เนี่ยจะทำให้ประชาชนเข้ามามากขึ้น อยากเห็นมากขึ้นนะครับ นั่นหมายความว่ามันจะสร้างรายได้ให้กับชุมชนเป็นเศรษฐกิจของเมืองนะครับ พี่น้องจากจังหวัดใกล้เคียง อาจจะวิ่งเข้ามาในจังหวัดอุบลราชธานีนะเพื่อมาเที่ยวสวนสัตว์อุบล ดังนั้นเศรษฐกิจก็จะเพิ่มขึ้นตามส่วนที่ มีการประชาสัมพันธ์ข่าวสารออกไปในครั้งนี้ครับ